เอาเป็นว่าสวัสดีทุกคนอีกรอบละกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ PuddingKat Channel นะครับเดี๋ยววันนี้คัทจะมาสรุปการปรับ balance มอนล่าสุดเลยนะคะ ที่เพิ่งอัปเดตมาเลยนะ เอาเดี๋ยวเราเข้าเนื้อหากันเลยนะ อย่าลืมกดไลค์ให้คัทกันก่อนนะครับ ยังไม่กด Subscribe ก็กดด้วยกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ มันไม่ค่อยแจ้งเตือนนะครับ ก็เดี๋ยวคัทจะเปิดให้ดูที่หน้าจอฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบว่า skill ทั้งหมดก็คือไปอ่าน ถ้าอยากเห็นทั้งหมดก็ดูกันอีกทีได้ แต่แคทก็จะมาสรุปแล้วก็วิเคราะห์คร่าวๆ โดยเริ่มจากตัวแรกเลย ตัวแรกก็คือ Paladin ลมนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าไอเคสตระกูล Paladin แม่งเป็นตัวที่เทพมากมาตลอดเลยทุกคน อย่างที่ทุกคนรู้ใช่ไหม แต่นี่มันปรับเยอะมากจนเขาให้ที่รีฟรีมาเลย ตอนนี้มันโดน feel ว่าโดนโดน nerf อยู่ อย่างเคส skill ที่หนึ่งเนี่ย ก็จากตอนเดิมนะคะ ไล่โล่อมตะพร้อมลบ debuff หนึ่ง debuff กลายเป็นลบ debuff สอง debuff แค่นั้น skill ที่ หนึ่ง อันนี้ buff skill ที่ สอง ตอน heal จะเพิ่มปริมาณ heal จากเดิม ยี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์กลายเป็น ยี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ดีกว่าเดิมทุกคน แต่ว่าไอสิ่งที่มันปรับแล้วก็ nerf ลงมามันจะเป็นในส่วนของ passive นะ ก็ปกตินะคะ เวลาเราหลบได้เนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้รับอ่า spell shield นะ แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ค่ะ ประเด็นตอนนี้คือปรับให้มี cooldown โดย spell shield ปุ๊บอ่ะเราเราเราโดนตีปุ๊บติด spell shield แล้วก็จะติด cooldown อีกตั้ง สามสิบวิทุกคนโคตรนาน คือค่อนข้างจะปรับไปแย่มาก คือเข้าใจว่า skill หนึ่ง skill สองดีขึ้นเยอะแต่ skill นี้คือแบบว่ามันแบบ nerf เยอะมากอะทุกคนจากปกติคือแบบติดแล้วรัวตอนนี้ก็คือ สามสิบ วิทีแบบคาดหวังอะไรไม่ค่อยได้แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อสรุปกันต่อที่เลเวลน้ำนะทุกคน เลเวลน้ำทุกคน ทุกคนไปจินตนาการรูปเอาเองเพราะทุกคนน่าจะรู้ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่ะรู้สึกมันปรับมาแปลกๆเหมือนกันก็หลักๆนะคะ ก็ skill skill ที่หนึ่งเนี่ย จะลด mana และจะทำ damage นะ จะเป็น Attack บวก Defense เปอร์เซ็นต์ของตัวเลเวลน้ำนะ ปกติปกติแบบเดิมอะมันจะใช้คิด damage จาก Attack บวก Attack เปอร์เซ็นต์นะทุกคน ก็คือมาปรับแบบงงๆ เอา Defense มาผสมด้วย ส่วน skill ที่สอง skill ที่สองก็เปลี่ยนเป็นทำ damage ตาม Defense เหมือน skill ที่หนึ่ง แล้วก็ที่เพิ่มมามันก็จะมี อ่าโอกาสลบ buff อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ คือไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะปรับมาทำไม หกสิบเปอร์เซ็นต์มันคือมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกทุกคน มันก็ไม่ได้การันตีว่าจะลบติดอะถ้าเป็นมุมแคทที่แคทจากการวิเคราะห์แล้วก็สรุปจาก skill ที่โดนปรับมานะก็คือ คือคงไม่ได้ใช้เหมือนเดิม คือแต่ปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว อ่ะ เลเวลลม เลเวลลุมนะคะ อันนี้ก็ปรับมาค่อนข้างจะเยอะ คือปกติเราจะเล่นเลเวลลมแบบเอ่อตี cri อะไรแบบนี้เนาะ แต่ตอนนี้คือเราก็จะเปลี่ยนเป็น อันนี้มันเปลี่ยนเป็นเล่นแบบไม่ได้ตี อ่ะเขาเรียกนะ แบบตีไม่ติด cri แล้ว เนื่องจากว่ามันมีโอกาสทำให้ศัตรู ติด debuff โจมตีจุดอ่อนเหมือนเหมือนพวก Magic Archer นะคะ ไอ้ skill ที่หนึ่งเนี่ยก็จะถูกปรับเป็นสามารถทำให้ศัตรูติด debuff ห้ามปลด debuff ออก และโจมตีไม่สนใจพลังป้องกันอันนี้ skill ที่สองนะคะ มันจะมี buff damage กับจำนวนฮิตขึ้นมาอีก แล้วก็ถ้าโจมตีเป้าหมายที่ติด debuff พันธนาการ หรือก็คือแบบไอ้ buff ดึงขาอะไรนะคะ มันก็จะทำให้ติด ซอมบี้หนึ่ง stack ก็วิธีการเล่นก็ต่างไปจากเดิมเลย อย่างที่อิงจากเดิมคือปกติมันก็ไม่ได้มีใครใช้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยค่อนข้างจะวิเคราะห์ยากอยู่ว่าตอนนี้มันปรับมาแล้วมันดีขึ้นไหม แต่จากที่อ่านแล้วมันก็ไม่ได้ว้าวจนขนาดต้องมาปั้นอะทุกคน อีกตัวที่ปรับมาแล้วตัวเลเว่นแสงนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นตัวที่มันแบบว่ามันโกงมาก feel นะคะก็คือเหมือนเลเว่นลมนะ เล่นแบบตีไม่ติดคีตีติด debuff โจมตีจุดอ่อนนะคะ skill ที่หนึ่งเนี่ยที่มันถูกปรับมาคือเมื่อใช้ skill โจมตีเป้าหมายตอนที่เลือดเยอะกว่าเป้าหมายนะ เลเว่นมันก็จะมีอ่ายั่วยุเป้าหมายด้วย พร้อมกับไล่ spell shield ใส่ตัวเลเว่นเองนะคะ skill ที่สองต่อนะ ถ้าใช้ skill ที่สองโจมตีเป้าหมายและศัตรูเลือดเยอะกว่า จะทำให้ใช้ skill Zero Shift สอง ส่วน damage skill สองมันก็ เท่าเดิมอันนี้ ส่วนถ้าเราใช้อ่า Zero Shift สอง มันก็คือ skill หนึ่งของเลเวลแสงนะคะ ส่วน passive นะก็ถูกปรับมานะ cooldown จากเดิม สิบสี่ วิ มันเหลือแค่ เจ็ด วิ ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่อันตรายมาก และบอกเลยว่าเนี่ย ตัวเลเวลแสงมันโหดขึ้นโคตรๆเลยนะคะ จาก Artifact ด้วยที่เพิ่งอัพมาใหม่นะ เพราะว่า Artifact เนี่ย ถ้า Soul Link ตัวเลเวลแสงไว้นะ จะทำให้ได้ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าได้รับ damage ถึงตายมันจะคืนชีพมาพร้อมกับมีเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ แล้วก็ไม่โดนบทลงโทษจากการโดนชุบด้วยนะ มาถึงในส่วนของเลเวลมืดที่ปรับนะทุกคน ที่ปรับมามันจะมี skill ที่หนึ่งนะคะ ก็คือจะมี debuff ลดพลังป้องกันให้นะ แล้วก็เอาพวกอ่า condition ที่แบบต้องตีทำลายเลือดสำเร็จออกไปทำให้เลเวลมืดมันใช้ skill ง่ายขึ้นแบบว่าไม่ต้องแบบว่าต้องมาติดปัญหาเรื่องการทำลงทำลายมืดทำลายเลือดอะไรอย่างงี้นะ คือใช้ skill ง่ายขึ้นแค่นั้นเอง แล้วก็ passive จากเดิมนะคะก็คือเราได้ damage เพิ่มแล้วก็ลด damage ทุกๆเลือด สิบเปอร์เซ็นต์มันก็จะกลายเป็น ทุก หนึ่งเปอร์เซ็นต์แทนนะ คิดว่าดีขึ้นหรือแย่ลงทุกคนคิดว่าไง เอาเป็นว่าเลเวลมืดห่วยลง เล็กน้อยในส่วนของ passive บอกเลยว่าเลเวลมืดนะคะ ใช้คู่กับ Artifact นะ ที่เพิ่งมาใหม่นี่ก็คือโหดมาก เพราะว่า Artifact เลเวลมืดอันใหม่นะ คือเมื่อได้รับ damage ถึงตายนะ จะทำให้ได้รับ buff Endure แปด วิ แล้วก็ถ้าโจมตีเป้าหมายที่มีโล่อมตะ หรือว่า buff เกาะอยู่นะ จะทำให้มีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะลบ buff ศัตรูได้หนึ่ง buff ด้วย อัศวินด้วงน้ำดีมากกดแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ให้กันด้วยจะได้รู้ว่าด้วงน้ำหลักๆที่เปลี่ยนคือหลักๆมันจะมี buff ในส่วนของ passive มาเล็กน้อยนะคะ ก็คือ Passive ของด้วงน้ำ ติดแล้วมันก็จะทำการปลด buff ศัตรูออกนะคะ แล้วก็แถมติด buff ปีกแดงห้าม buff ไว้ให้ด้วย ต่อไปด้วงมืดกันเตอร์ด้วงมืดนะคะ ก็เคสไอ skill ที่หนึ่งมัน buff มานะ คือถ้าใช้ skill ที่หนึ่งแล้วเราสามารถระเบิด stack พิษได้นะ แล้วก็ทำให้ด้วงมืดได้เกาะค่ะ แล้วมันก็มีปรับในส่วนของ passive มาด้วยนะที่น่าสนใจ ก็จากเดิมนะก็มันจะมีตัวตีด้วงมืดแล้วก็ด้วงมืดจะมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะแปะ debuff พิษใส่หนึ่ง stack นะ เปลี่ยนเป็นศัตรูอยู่รอบๆด้วงมืดในระยะจะติดพิษหนึ่ง stack ยี่สิบห้า วิแทนนะ แล้วก็มี cooldown ทุกๆเจ็ดวิ ก็ค่อนข้างจะวุ่นวายแล้วก็ดูป่วนๆเหมือนกันนะ โดยรวมแล้วก็ถ้าถ้าแบบฝั่งฝั่งศัตรูไม่ได้มี buff ปีก buff อะไรใช่ไหมมันก็ติดพิษรัวๆอยู่นะ โดยรวม ด้วงมืดมันก็ถึกขึ้นจาก skill ที่หนึ่งอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ แต่หลักๆคืออย่างที่รู้พิษมันก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดเรา stack ไปเยอะมันก็ค่อนข้างจะ เอาเรื่องอยู่นะ แต่จริงๆ ส่วนตัวมันก็ไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้น มีอีกอันหนึ่งที่ปรับมาต่อกันนะครับ arc ไฟทุกคน skill ที่หนึ่งนะครับ ได้ buff มานะ จากเดิมมันจะใช้ skill แล้วมันก็ลบ buff ศัตรูหนึ่ง buff เปลี่ยนเป็นรับ buff อ่าลบ ลบสอง buff แทน แล้วก็ skill ที่สองนะคะ ก็ buff ขึ้นมาเหมือนกันนะ มันสามารถ heal เลือดแดงได้แล้วด้วยนะตอนนี้ แล้วก็ heal เลือดปัจจุบันตามที่ฟื้นเลือดแดงมาเพิ่มด้วยนะ ถือว่าเป็น อะไรที่น่าสนใจเป็นอีกตัวหนึ่งที่ปรับมาแล้วน่าสนใจ แต่ว่า อย่างที่บอกว่าตอนนี้เรามีประดับฮิวเลือดแดงได้อยู่ใช่ไหมแต่ก็รอว่าประดับนี้อ่าถ้าแบบมันเปลี่ยน season ไปแล้วมันอะไรยังไงนะทุกคน ตัวนี้มันก็น่าจะมีประโยชน์เข้ามาแทนที่ประดับ arc ลมตัวนี้เลยนะครับ น่าสนใจมาก ว่าตัว skill ที่สองที่ถูกปรับมันปรับเยอะนะคะ แล้วก็ มันจะไล่ buff ตายเกิดให้กับทั้งทีมนะ ขอย้ำว่าทั้งทีมทุกคน จากเดิมมันไล่แค่ตัวเองคนเดียวนะ เออ แล้วมันก็แถมเพิ่มเลือดจากการชุบชีวิตจาก skill ที่สองจากเดิม สามสิบ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ เกิดมาก็จะมีเลือดครึ่งหนึ่งอยู่แล้วทุกคน คือ feeling นี้คือเรา มีแค่ arc ลม ไม่ต้องใช้นกแก้วแสงแล้วหรือเปล่า คือนกแก้วแสงก็ยังไม่มีไง พูดไปงั้นอะ ก็ใช้ arc ลมแทนได้ไม่ต้องมีนกแก้วแสงอะทุกคนอ่ะต่อ เดี๋ยวมาดู arc แสงก็ปรับเหมือนกันนะคะ เคส arc แสงที่ถูกปรับก็คือ มันลดระยะเวลา passive จาก ห้า วิเหลือ สาม วิ จากเดิม skill counter passive ของ อาร์คมันจะ ปลด buff หนึ่ง buff นะ ก็จะปลดเพิ่มอีกหนึ่ง buff เป็นสอง buff โดยรวมแล้วก็ปกติก็ไม่ได้ใช้เหมือนเดิม คือปรับมาก็ไม่ได้ใช้เหมือนเดิม บีดมองน้ำ ไอตัวบีดมองน้ำมันโดนปรับเยอะ เริ่มจากที่อ่า skill skill หนึ่งนะ มันก็เอา Frostbite ออก แล้วก็เปลี่ยนเป็นปลด buff ศัตรูหนึ่ง buff แทน แล้วก็ debuff ลดอัตราคิด้วยนะคะ skill ที่สองก็ถูก buff มานะ โดยมันจะเพิ่มในส่วนที่เมื่อไล่ skill สองใส่เพื่อนจะทำให้ได้รับ buff พลังป้องกันใส่เป้าหมาย แล้วก็ส่วน skill chain skill ก็ปรับไปนิดหน่อยจากเดิมที่ทำ damage ใส่เป้าหมายที่ stun อยู่ เปลี่ยนเป็นถ้าทำให้ศัตรู stun ได้ค่ะอ่ะสรุปง่ายๆ คือตอนแรกมันต้องติด stun ก่อนนะคะ ซึ่งค่อนข้างจะวุ่นวาย คือเราต้องคือเหมือนเราจะต้องเจาะจงไปตีให้ติด passive นี้ เมื่ออ่ามันจะติด chain skill ก็ต่อเมื่อมีตัวติด stun แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วเราไปตีให้ติด stun แล้วติด chain skill ได้ อะไรประมาณนี้ บีดมองเสอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะคะ เห็นใน อาร์ ที เอ กันเยอะนะคะ ก็มาเห็นใน อาร์ ที เอ กันเยอะวันนี้เลยหลังจากที่มันปรับนะ มันมี buff skill สองขึ้นมานะคะ ก็คือจากเดิมเมื่อใช้ skill จะปลด buff ของศัตรูหนึ่ง buff กลายเป็นสอง buff นะคะ แล้วก็ลบ debuff ลดพลังของเพื่อนในทีมอีกหนึ่ง stack เดี๋ยวดู artifact จะรู้เลยว่ามันทำให้เก่งขึ้น บอกเลยว่าถ้าบีดมองแสงนะคะ ใส่คู่กับ artifact ของมันนี่คือแบบโหดจะจัดก็คือไอ artifact มันเนี้ยถ้าปลด buff ของศัตรูสำเร็จจะทำให้ได้รับ buff เร่งความเร็ว skill หนึ่ง stack นะ ใส่ตัวเอง สิบสี่ วิ และเมื่อลบ debuff เพื่อนร่วมทีมได้มันก็จะฟื้นฟู เอช พี ของเป้าหมายอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็เป็นอะไรที่ทั้งเร่งความเร็วและทำให้มันออก skill บ่อยมากทุกคน โอเคต่อไปแสงแล้วนะครับ ก็บีดมองมืดต่อเลย บีดมองมืดอ่ะที่เปลี่ยนไปสรุปสั้นๆง่ายๆ skill ที่หนึ่งมีการปรับนิดหน่อยนะคะ โดยเอา debuff พิษออก แล้วก็เปลี่ยนเป็นลบ buff ศัตรูหนึ่ง buff แทน สำหรับ skill ที่สอง ก็คล้ายๆบีดมองน้ำนะ ก็คือแทนที่เป็น skill เข้าไปช่วยเพื่อนจากเดิมลบ debuff ของเพื่อนหนึ่ง debuff นะ ก็กลายเป็นสอง debuff แล้วก็เพิ่ม buff defense ให้กับ ทีมอ่ะอีกตัวหนึ่งกันต่อมาต่อตัวต่อไปเลย ตัวคิมล่าไฟนะ ที่ปรับมานะคะ ไอปกติแบบเดิมนะ โจมตีปกติทำให้ติดเผาไหม้นะ มันก็จะเปลี่ยนเป็น โจมตีแล้วก็จะลดต้านทาน แล้วก็ skill ที่หนึ่งเพิ่ม mana แล้วก็ cooldown ก็คือเป็นใช้สี่ mana แล้วก็ cooldown ยี่สิบสี่วินะ เมื่อใช้มันจะล้าง debuff ออกจากตัวเองทั้งหมดด้วย แล้วก็ให้ buff ฟ้า ตัวเองเท่านั้น แล้วก็ทำให้ตัวเองมีสถานะเคาน์เตอร์ด้วย skill สองนะคะ ส่วน skill สองที่ถูกปรับมาเหมือนกันนะทุกคนก็คือเมื่อโจมตีจะ heal ตัวเองนะ heal ตัวเองได้ด้วย แล้วก็จะทำให้ยั่วยุศัตรูนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เคาน์เตอร์ feel แบบเหมือนแพนด้าไฟนะ มียั่วยุมีเคาน์เตอร์ คิเมล่าก็เปลี่ยนเป็นคล้ายแพนด้าไฟ ต่อตัวคิเมล่าลมก็มีปรับ คือโจมตีปกติเหมือนไฟเลยนะคะ คือสามารถแปะ debuff ลดอัตราติดคีของศัตรู ก็ skill หนึ่งที่มีเปลี่ยนด้วยนะ ก็จะเพิ่มในส่วนของเมื่อใช้ skill ที่หนึ่งโจมตีทำให้ศัตรูล้มลง และถ้าศัตรูล้มลงจะลด cooldown skill ที่สองนะคะ ซึ่ง skill ที่สองเนี่ยมันก็โดนปรับ แต่ว่ามันใช้มานานและก็มีการเพิ่ม cooldown คือเมื่อใช้มันจะปลด buff ปีกฟ้าของศัตรูออกนะ แล้วก็จากนั้นก็จะเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนในทีมนะคะ แล้วก็ทำให้ศัตรูรอบตัวลอยขึ้นฟ้า และพอศัตรูมันลอยขึ้นฟ้านะ ก็จะลด cooldown skill อีกที feel นี้นะคะก็คือเหมือนเอามาเล่นคู่กับ Fairy ไฟไอ้ Fairy King ไฟนะคะ ก็น่าสนใจอยู่ แต่จริงๆก็ยังไม่ได้ว้าวอะไรมาก ในมุมแคทก็คืออาจจะมีประโยชน์ที่เอามาเล่นคู่ Fairy King ไฟอะไรแนวนั้น คิเมล่าแสงสิ่งที่ปรับนะคะ มันปรับแค่ skill ที่หนึ่งนะ ก็คือจากเดิมใช้ skill หนึ่งโจมตีจะผลักไปข้างหลังเฉยๆนะคะ แต่ตอนนี้คือปรับเป็นอ่าล้มลงเลย อ่าปรับแค่นี้เอง คือถ้าล้มลงมันก็จะมีเวลาในการตีฟรีสามวินะคะ ถือว่ามันทำอ่ามันทำให้ตัวคิเมล่าแสงเก่งขึ้นเล็กน้อย โอเคมาถึงวาน้ำแล้วนะครับ วาคิรี่น้ำนะ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่แคทอ่านมาสรุปมารู้สึกว่ามันบูวาวนะ ตัววาน้ำนะคะ ก็คือจากเดิม skill ที่สองนะ มันก็จะมีแค่ลบหนึ่ง debuff บวกกับ heal ต่อเนื่องนะ ตอนนี้ก็จะมีในส่วนของ Spell Shield มาให้อีกหนึ่ง stack ด้วย เออ อันนี้ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็คือ passive คือ passive แบบเดิมนะ มันจะลด crit damage ของทั้งทีม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ กลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยทุกคน คือแบบว่าทำให้อีกทีมตีเบาลงแบบชัดเจนอะก็สรุปเลยรวมนะจากไอวาน้ำอะคือที่รู้สึกว้าว คือเรื่อง passive อันอื่นมันก็ก็โอเคแหละมันดีขึ้นทั้งหมด ต่อต่อยังเหลืออีกที่ปรับเอกเมเน่โอ๊ย ฉันเพิ่งรู้ว่าชื่อไทยมันคือสาวขุมนรกไฟ จะบ้าตาย โอเค ไอตัว Hell Lady ทุกคน ไอตัวถือเคียวนะเผื่อใครไม่เห็นภาพ ก็คือมีการปรับ skill หนึ่งนะคะ ก็คือจากเดิมเมื่อใช้ skill แล้วศัตรูติดเผาไหม้ทำให้ดูดเลือด แต่จะเปลี่ยนเป็นอ่าศัตรูติด debuff ลดพลังโจมตีแทนนะคะ ส่วนที่ถูกปรับเยอะก็จะเป็นอ่ะมันจะมี skill ที่สองนะ มีแบบจากเดิมโจมตีด้านหน้านะ เปลี่ยนเป็นโจมตีรอบๆแทนนะคะ พร้อมกับทำให้ติด debuff ลดพลังโจมตีสอง stack มีการ buff damage ขึ้นมาอีกเล็กน้อยด้วย แล้วก็ โจมตีมันจะ merge effect การตายด้วยนะคะอันนี้ แล้วมันก็ตายเลยมันจะไม่เอนดงเอนดูคืนชีพไม่ได้ด้วยนะทุกคน ก็สรุปประมาณนี้เลยนะทุกคนก็คือโคตรเยอะอยู่เมื่อกี้ สรุปอ่านจนตาแฉะคือหลักๆหลักๆนะคะ จากที่ที่เห็นแล้วก็จากที่อ่านเปลี่ยน จากที่อ่านที่มันปรับเยอะนะคะ ก็ตัวพวกตัวยูยูที่ปรับมาเนี่ยมันก็ช่วยเพื่อนได้ดีแล้วมันก็จะมีพวกตัวปรับมาเพื่อให้จาก buff ตัวเองอย่างเดียว แล้วก็มีมา buff เพื่อนด้วย ก็คิดว่า อาจจะเป็นการแก้ปัญหาที่แบบว่าช่วงนี้ Soleta หรือ Orbia เจอทีมโถมแล้วไม่รอดอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาตัวที่เพิ่งปรับอะไรเงี้ยมาช่วยได้ ก็ก็ดีน่าปั้นน่าสนใจอยู่ ชื่นชอบ ขออนุญาตคอมเมนต์แต่สิ่งดีๆ ไม่คอมเมนต์ด่าขอบคุณค่ะ <laughs> ใครจะคอมเมนต์ด่าก็ไม่ต้องคอมเมนต์กดไลค์อย่างเดียวแล้วฮึบฮึบไว้ในใจด่าในใจได้อย่าเม้นด่ากัน